กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้ตาชัยสายเดินทางมาที่พ่อหลวงคลังเลืองชื่อน้ำระบือแกงละวาต้นย่างใหญ่ดีงามตา ไปกินปลาแม่น้ำซี่พี่น้องเอ้ย ตาชัยสายครับพาพี่น้องมาชมความงามนะครับของการแสดงวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่าของตำบลโคกสำราญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์อัตลักษณ์ประจำถิ่นครับพี่น้อง และที่สำคัญครับสืบสานการละเล่นต่างๆ ตลอดวิถีผู้ไทยไว้อย่างน่าชื่นชมครับ ชนเผ่าผู้ไทยพี่น้องในเขตอำเภอเลิงนกทามีชนเผ่ากระจาย แต่ละหมู่บ้านครับอาทินะครับตำบลหนองแซงตำบลสามัคคีตำบลกุดเสียงหวีตำบลบุงคาและตำบลโคกสำราญ ที่สำคัญครับด้วยความรวมแรงรวมใจของชนเผ่าผู้ไทยครับ แต่ละจังหวัดนะครับที่มีผู้ไทยนะครับเขาร่วมงานมากมายและ นี่เป็นอีกหนึ่งวิถีผู้ไทยครับในการแห่ขบวนต่างๆ อาทิแห่บั้งไฟ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์และ ที่สำคัญครับ ความงามของวัฒนธรรมที่อนุรักษ์ไว้สืบสานไว้ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ และนี่ก็คือพิธีการครับไหว้ปู่นะครับ พี่น้องก็จะเริ่มขบวนแห่ ของ ชนผู้ไทยครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุวะอุกัสสะอุกัสสะอันตโนกายพันธนัง คาละเสตินัง กัตถิตนังกายพันธนัง ทิตังนิตมิตตัง พุทธตัง ปริเวทิตวาพลัสสหัง อุปคุตโตสมหาเถโร สัจจะเทนะ ภะคะวะโต วสาธุพระอุกัสสะอุกัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ภายในมีพระสงฆ์เป็นเผ่าภายนอกมีผงพันเผ่าเป็นประธาน พากันจัดเครื่องมาสักการะบูชากราบไหว้อุปคุตไทย พระมหาเถระนิรินองค์อาจ นิรมิตปราสาทแก้วกุฎีกลางแม่นาทีน้ำใหญ่ประไพด้วยพรหม วันนี้พวกขาทั้งหลายทั้งหญิงชายน้อยใหญ่พากันมาทำบุญ ศิลปวัฒนธรรม ร่วมชนเผ่า เป็นของดีโคกสำราญ บ่ได้บกอย่าให้บกปัญหาอันหนึ่งเดียวกัน อยู่ในโรงเรียนสุขการนนสวรรค์ โคกสำราญวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายมาขออาราธนาพระมหาเถระผู้มี องค์ มีฤทธิ์มาก จากแม่น้ำ มาผ่านแผ่ผีม่านบ่ให้มาผ่านในมือพังเพจบ่ให้มือมาก่อเหตุในมือทำบุญ เพื่อจักหนุนเพื่อให้ผู้ขาทั้งหลายทุกทั่วหน้าอยู่สำราญสมณการตลอดไป
หลังจากพิธีเสร็จสิ้นนะครับ
ก็ข้าเถิ
จะมีการจุดบั้งไฟพี่น้องเพื่อขอฟ้าขอฝน
ด ใจเงินความเจริญพระเป็นเด
ที่ลำดับ
เบิ่งบั้งไฟครับจะขึ้น
นะพี่น้องเนาะเอายับยับออกมาอีกยับออกมาอีกเพิ่นว่าล่าง
และก็งดงามขนาดไหนชมไปน้ำกันครับพี่น้อง
กองยาวยับจังหน่อยเด้อเพราะว่าเพิ่นล่างได้เที่ยงหุ่นนะครับเนาะบั้งไฟอาจสิบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะไป ใช่ละคุณหมอลงอยู่ใส่ มาเอาใหม่ไม่
เริ่มความสนุกสนานครับของขบวนแห่นะครับ ศิลปะวัฒนธรรมร่วมชนเผ่าครับพี่น้อง ของดีโคกสำราญชมความงดงามจากการตาของขบวนแห่ไปพร้อมๆกันครับ
เร็วๆบังไฟบังไฟบังไฟปูตาอยู่ไหนปูตา ปูตาตามบังไฟมา ไปเร็วบังไฟ แน่นอนแน่นอน รางวัลรางวัลรางวัลใหญ่รางวัล
<laughs> ขบวนแห่เริ่มเข้านะครับ บริเวณงานครับพี่น้อง ของความงามตระการตาขบวนแห่ผู้ไทตำบลโคกสำราญครับพี่น้อง ความงดงามของวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ที่ยังคงสืบสานอนุรักษ์ไว้ได้อย่างสวยงามครับ จบภาพบรรยากาศนะครับ ของความงดงามขบวนแห่ผู้ไทไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ของคลิปการแสดงต่างๆนะครับ ที่ตาชัยยายส่ายจะนำมาฝากต้อนพี่ตอนน้อง ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจและเชียร์ให้กันเรื่อยมาครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ